ไป บ้าน ออกไปเดินเล่นแต่เช้าเช้าแล้วสวยแล้วโอ้ยฝนปล่อยป่ะเธอ
อืม
หยุดแล้วใช่ไหม
สู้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 เว้ย
อืมไปสู้เว้ย เดินมาต้องมาซองบักเขียบก่อนเก็บบักเขียบ
สุขไป
ไหน เก็บไปหมดแล้ว
สุขไปนี่นี่ นี่สุข
ตียังมันตาตียัง
ออกดอกเพียบเลย
เออบักเขียบสามฤดู
อืม
กินอยู่เบิดปี
โอ้เที่ยวดอกน้อยๆก็ออก
อืม
แล้วก็จะบ่ติดหรอก มาย่างเล่นออกกำลังกายจะครับเนี่ยมันเศร้า สองสามเดือนเราเลยลงไม่เพื่อ ถ้าจะ ย่างบ่ได้อยู่ ย่างได้ก็ลงมาแน่ สิหาหา
ไปก็จะว่าฝนเพิ่งหยุดไป
ถ้าสิหาว่าเฮาตายแล้วแสดงว่าเฮายังบ่ทันตาย
<laughs> ผู้ใดวะ นะครับ
ยังได้อยู่ ทันตายเว้ย ยังบ่ทันตายเว้ย งาม ดอกลันทมเลยนี่
ดอกชวนชมเขาเปลี่ยนชื่อแล้ว ชื่อมันไม่ไพเราะ เขาก็เลยเปลี่ยนเป็นชวนชม
อืมยังไง
บักเขือได้กินแล้วเด้อบักเขือ
นี่บะเขือ บะเขียบ โอ้ยบะเขือ
แต่ว่าเป็นเพียบักเขือเพียกิน
เป็นบะเขียบนะ
เนี่ยยากะลาวได้ไปเฮ็ดอย่างอื่นจะง่ายลง <laughs> โยกไปโยกมาแล้วไหลลงหันเลย
อืม
อันนี้ไว้ไงแล้วมีคนมาเก็บ เก็บไปให้
อืม อืมครับ เขาไม่กินที่ดีที่ปลูกไว้นะ
เก็บ นี่อย่าง พะลำ
หอมลำ อืม
ปลูกไว้ใส่มันก็อยู่หันของมัน
ปลูกเนาะสวนให้สวนหน้า
เก็บ
ยังไม่น่า
เอาเม็ดมันไปปลูกเลย มันบ่ขึ้นเม็ดจักเทื่อ
เออเม็ดไม่ปลูก
เม็ดแดงๆเอาไปเพาะนั่นต้นนั้นยังเพาะติดแล้วเลย
เป็น เป็นเม็ดอยู่ด้วยล่ะ
ต้นดอกเหลืองๆ
นี่เราใช้หนึ่งปลาหนึ่ง
กินสดก็อร่อยนะเจ้าผักอีหลำ
มันก็ต้นสมบัติคนบกฮง เนี่ยนั่ง เนี่ยนั่งแล้วเจนั่งเรามาเลี้ยงต่อ
อ๋อเหรอต้นนี้ยังต้นบักนาว บักกูดต้น
ต้น ชื่นชม
อ๋อ
ที่เอามาตาเอามาตาบานมาตาเอามาตาสารคาม
อ๋อ มีดอกสวยสีม่วง ยังจักรอบ สิยังจักรอบ <laughs> เอาจักรอบดี
รอบสองรอบนี่ละก็มีแห้ง โอ
ครึ
้
มๆคือฝนสิตก
เอ้ยเอ้ยกระป๋อมก็มี
ไปหนังกระติกมา
กระป๋อมบ่
มันใช่เหรอ ใช่
มันเขียนนี่ น้ำไม่ดีก็อยากกลับไปอยู่สารคามเลยงานสารคามไม่ค่อยดี เอ้ยบ่ได้กลับไปซ้ำ
น้ำหน่อย
น้ำบ่สมน้ำบ่สมบูรณ์ ของอื่นสมบูรณ์อยู่แต่หม่องบ้านหนองบัวบ่สมบูรณ์
น้ำใช้
น้ำใช้
น้ำใช้ใช่ไหม
น้ำใช้น้ำกิน หม่องอื่นเขาเจาะบาดาลเขาก็ได้ใช้ เขาเจาะบาดาลไปถึงแต่ น้ำทะเล
น้ำเค็ม
อืม เกษตรก็มีนี่พอได้กินอยู่นี่
เกินกินผลหลายโพด <laughs> ผักกระเฉด
ยามมื้อเช้าแต่ไม่เป็นเด็กน้อยนี่ แม่ยายนางนี่ใส่ไปขึ้นในต้นผักเกษตรแล้วบ่มี
เก็บมากินก็ยัง
ปนผักปนปนปลาปุ๊บไป เก็บผักเกษตรพุ่นละ
อืม
ปีนต้นซ้ำนี่มั้งอย่างสูง ขาเป็นฝี ก็ยังต้องไปปีนผักเกษตรเพื่อ เอามาให้ น้องให้นุ่งได้กิน ตกลงมาเป็นไงล่ะ ได้พาทำฝี พา
ผ่าจากที่ฝีมันฉีกว่ะ
อืม นี่เลยอืม
ยังยังมียังมีหลักฐาน <laughs> แผลเป็น
มีหลักฐานเนี่ย ก่อนเท่านี้
นั่นแหละมันเป็นแบบ
ฝีบักเป็นฝีเป็นฝีนี่เดี๋ยวเป็นฝีอยู่แขนอีกเทื่อนึงนี่ทรมานลำบาก
เรื่องเล่า
เดี๋ยวเป็นฝีอยู่ท้องบัดนี้สิรอดบ่กู
รอดมันรอดมาหลายฝีแล้ว
สู้กับความเจ็บปวดมาตลอด ไม่แปลกเนาะเป็นฝีเป็นเป็นมาตลอดเลย ที่เป็นฝีได้นี่ อืม
อย่าเปิดไข่สิโพ
เป็นต้องแขนเลย
เออมันไปทิ้งหลักฐานไปแล้ว
ทิ้งอยู่มีอยู่
เนาะ
นี่หายย่อย หายย่อยปฐมหายย่อยปฐม บ่มีไผเบิ่งไผแย่งกันเนี่ยเป็นฝี ป่วยอย่างคัก ย่านางเราก็บ่เบิ่ง
ปล่อยให้มันล่ำๆเหรอปล่อยมันลุกลามเหรอ
อืมย่านางเราก็บ่สนใจเนาะตอนนั้นเนาะ ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นปวดฝีจนสิย่างบ่ได้ เฒ่าอั่น ผ้าถมเลาไปเอาตำรานั่นมาแต่ไสบุนี่ ไปลากเอาเครือหยังออกมาบดบดบดแล้วก็เอามาโปะโปะโปะ ฝีมันดันออกมัน
หัวออก
เออ
หัวหลุด
หายซ้ำ รอดชีวิตมาได้ญ้อน
บอกปฐมบอกมาด้วยเครืออีหยัง
ป้าถม อะ คือมีอยู่จำได้อยู่ บ่เยอะบ่อยากดอก
เครืออีหยังล่ะ
บ่รู้ชื่อ
เครือต้นหมา
บ่รู้ชื่อมัน
เครือต้นหมูต้นหมา
แต่รู้จักมันอยู่เห็นเห็น
เครือเครือต้นสาบเสือตัวใส่แผล
บ่แม่นอืม มันบ่แม่นสาบเสือเป็นเครือที่อยู่ใน
สาบเสือเป็นต้น
อยู่ในข้างแข้งหัวแข้งห้าวน่ะ
ไม่ใช่เครือที่เธอเคยเอามาใช้ให้ช้างเหรอที่ไปเก็บอยู่ตรงเฟื่องฟ้าสิบเจ็ดอ่ะ ใช่เครือนั้นไหมที่มาใส่ฝีนะ
สิแม่นเหรอวะ
เออ แต่จำชื่อมันไม่ได้เธอเคยไปเก็บมาอยู่
ไม่รู้จักชื่อจำชื่อไม่ได้
มันเป็นเครือเพื่อน
ไม่ใช่จำชื่อไม่ได้หรอกแค่ไม่รู้จักชื่อมัน
อืมบ่หูจักเลยแต่ว่ารู้จักใบอยู่
อืม อืม โอเคหวัดดียามเช้า
โอเค
แข็งแรง